อะไรคือตอนนี้ยังยังยังทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาที่แบบ ทำให้มันกระชับแล้วคนเลื่อนผ่านแล้วแบบช็อกอะเข้าใจปะ ฝนก็นึกถึงเอาแล้วครับกูนึกถึงข่าวข่าวนึงที่กูเป็นข่าวแล้วเขียนหน้าเพจฟาดเวอร์ ฝนนึกถึงข่าวตัวเองเว้ยฝนก็เอาวะถึงเวลาที่กูจะใช้ชื่อเสียงกูเร็วๆเนี่ยทำให้มันเกิดประโยชน์แล้วไอ้นักข่าวช่องไหนเนี่ยมันยีข่าวกูเสียหายหายนะ ถึงเวลาที่กูเอาคืนแล้ว เอาคืนนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก๊อปปี้หัวข่าวเอามันมั่ง ฝนฝนเคยโพสต์ไปครั้งหนึ่งเว้ยในทวิต คลิปหลุดไอ้เหี้ยโพสต์คลิปตัวเองเฉยเลย <laughs> เบลอเบลออ้าวอัดวิดีโอแล้วนี่แต่เราไม่ได้โป๊นะเราอัดวิดีโอแล้วทำเป็นเบลอให้คนลุ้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 น คลิปหลุด เน็ตไอดอลขายกางเกงในชื่อดังในโลกออนไลน์ ใครสนใจคลิกเข้ามาดูชิบหายแล้ว เฮีย ไลน์เว้ย ไลน์ฝนน่ะคลิกไลน์ โอ เอ นะ มาเพียบเลย โอ้ยแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบแม่งไอ้เหี้ยมึงสนใจคลิปกูมากขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ฝนเนี่ยมีที่มาของการสร้างกลุ่ม วี วี ไอ พี มึงอยากดูหุ่นกูมากใช่ไหมฝนรู้แล้วนี่แบบโอ้โหกูโพสไปค่านี้ปุ๊บโพสแล้วลบนะโพสแล้วรีบลบเลยนะ พอโพสปุ๊บ ติดกับกูมาแล้วล่ะทั้งหมดเลยโอ้โหแม่งร้อยร้อยกว่ากูจะตอบไงวะแม่งทำไมมันฮอตจังวะฮอตกว่ากางเกงในอีกไอ้เหี้ยคือแล้วฝนก็เลยเอาวะถึงเวลาที่กูร้อนเงินอยู่พอดีเลยกางเกงในกูก็ไม่ดังเหมือนเมื่อก่อนเอาละสิคราวนี้ ถ้าใครสนใจเข้ามา add ไอ ดี ไลน์เมื่อมาดูหุ่นน้องเต็มๆอะไรเงี้ยทำตัวเป็นแอดมินไอ้เหี้ยแม่งเข้ามากันเต็มเลยคือตรงไหนหรือว่าแล้วฝนก็เลยต้องมานั่งชิบหายแล้วถึงเวลาที่กูต้องเซ็กซี่แล้วสิแม่งตัวกูอ้วนอย่างกับหมูกูไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรวะเอาโชว์ได้เท่าที่โชว์บางคนนะฝนก็เอาเลย ลงทุนเหมือนกันยอมรับว่าลงทุนเมื่อก่อนนะเว้ย เมื่อก่อนไม่เคย ใส่รูป G-string ลงกลุ่มนะเพราะว่ามันมันโป๊ตรงตรงตรงก้นคุณเข้าใจปะ ปกติเนี่ยมันโป๊ก้นมากอะนะเว้ยมันคือเหมือนมึงข้างก้นคือกูไม่ได้ใส่อะไรอะเข้าใจปะ แต่ปรากฏว่าเอาใจแฟนคลับเอาละอ่าหกเจ็ดมาเลยอะไรเงี้ยบางคนเข้ามาปุ๊บด่า ไม่เห็นไม่เฮียอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีครูเทพเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เปลืองตังค์เสียดายตังค์ชิบหายบางคนออกเรื่องมึงมึงกูถือว่ากูให้มึงดูตูดแล้วนะ เข้าใจป่ะ กูให้มึงดูตูดแล้วมึงอยากเห็นกูใส่กางเกงในมึงบอกว่าเนี่ยกี่หมื่นผมก็ทุ่มอยากเห็นหุ่นคุณฝน แกแค่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทมึงได้ดูตูดกูเต็มๆมึงเสือกไม่ทุ่มมึงเสือกด่าและแม่งลบสมาชิกกูไปอีกและไอ้กลุ่มไลน์นี่แม่งบรรลัยตรงไหนรู้ไหม บรรลัยตรงที่แบบตรงไหนมันเข้ามาปุ๊บมันลบอัลบั้มเกลี้ยงเลยนะมันลบเองกันมันลบกันเองนะเพราะทุกคนเป็นแอดมินฝนก็ชิบหายแล้วความคราวนี้กูต้องมาเรียนละกูจะทำยังไงวะให้มันแบบว่า เออมันมันลบยังไงว่ามันลบยังไงฝนก็จังไรสุดๆ บอกตรงว่าจังไรอันนี้เราพูดนี่คือพลาด ฝนก็เอามั่ง ปลอมไปเป็นสมาชิกไอ้กลุ่มกางเกงในผู้ชาย กูจะเอากูจะ test จากกลุ่มไหนวะไอ้นี่ก็ขายชุดว่ายน้ำสงสารชิบหายเลยผู้หญิงทำมาหากินไอ้นั่นก็ขาย gift shop ขายต่างหูกูจะทำไงวะกูลองลบไอ้กลุ่มนี้แล้วกันลองลบอัลบั้มไอ้กางเกงในเป้าตุงของของนายเควิน ไปเจอของอะไรนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ชายเว้ยเพราะคิดว่ากลุ่มไหนที่มันดูเหี้ยๆกูเข้าไปก่อนกูจะลองทดสอบดูดิว่ามันลบได้ไงคือฝนไม่รู้มันลบได้ไงฝนก็เข้าไปเว้ย ฝนก็เลือกอัลบั้มที่มันลงรูปน้อยนะ เกงในของเควินเป้าเกงเกงในเป้าตุงของเควินมีภาพนู่นนี่นั่นฝนก็เข้าไปปุ๊บกูลองลบดิกูลบได้ไหมกูเป็นสมาชิกเนี่ยลองลบปึ๊บโอ้ลบห้าพงมึงไงอะไรกันอะไรเงี้ยโดนแม่งด่ากันเต็มเลยฝนก็เลยแบบชิบหายแล้วแม่งรู้ตัวแปลว่ามันลบแล้วรู้ตัวแล้วไอ้แล้วถ้าวิธีการรองรับเนี่ยการโดนด่าคือเลยป่ะออกมันใช้วิธีเดียวกันเลยที่มันเข้ามาในกลุ่มฝนมันเข้ามาลบเว้ยมันเข้ามาลบอัลบั้มและไอ้แฟนคลับเนี่ยนานๆเขาแบบมาใช่มาเช็คใช่ป่ะ แล้วเขาก็มาด่าฝนเว้ยไม่ลงลบเหี้ยอะไรเลยกูเข้ามาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยทุกคนน่ะได้เห็นตูดฝนทุกคนฝนฝนยอมรับเลยนะคือหุ่นฝนตอนใส่เกงในอะอะไรเงี้ย ฝนก็เอาละตอนนี้ต่อไปนี้นะกูจะปักหมุดในโน้ตแล้วอืมกูเข้าโน้ตเลยจริงๆแล้วก็กูก็ save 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 รูปเอาไว้ด้วยกรณีเผื่อมันจังไรลบโน้ตกูอีกอะไรอย่างเงี้ยกูฝนจะได้โพสต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วคราวนี้เว้ยแอดมินเนี่ยมามาเออไอ้กลุ่มเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้แบบมันอยู่ถึงทุกวันเนี้ยแล้วบางคนก็เข้ามามาด่าเพราะคิดว่าแบบคำว่ากลุ่มลับเจ๊ฝนเนี่ยมันจะต้องแบบโอ้โหคู่เทพอะไรเงี้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่เลยอะไรเงี้ย ฝนก็อ้าวมึงคิดอย่างนั้นแต่กูกูไม่ได้เคยพูดอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะกูบอกแค่ว่าใครอยากจะมาดูตูดกูเนี่ยจากที่มึงสั่งกางเกงในเนี่ยแล้วมึงเสียค่ากางเกงในแพงๆแล้วกูบวกชาร์จค่าตัวตอนใส่ไปเนี่ยซึ่งมันเป็นพันและถ้ามึงเอาถูกมากๆมึงก็ต้องเสียห้าร้อยห้าสิบต่อหนึ่งตัวมึงจะได้ดูตูดกูกับกับสีเนี้ยสมมุตินะสมมุติตัวนี้เป็นตัวถูกสองร้อยห้าสิบอยากดูตูดด้วยก็คือห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้ามึงจ่ายห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทอะต่อรายปีอะ มึงได้ดูตูดกูเกือบทุกวันนะ ตูดกูจะใส่จีสติงหรือจะใส่เต็มตัวจะใส่ครึ่งตูดมึงก็ได้เห็นนี่คนเขาเอากำไรกันแบบนี้ บางทีนะฝนไม่จำเป็นต้องลงรูปทุกวันจะได้ซ้ำฝนแค่ลงไปเลยยี่สิบรูปกางเกงในแต่ละแบบมึงอยากดูตูดใช่ไหมมึงเข้ามาเข้าใจปะมึงเข้ามาอย่างน้อยมึงได้เห็นแล้วนี่ไงเนี่ยทุกรูปแบบเลยจะครึ่งตูดจะจะจีสติงหรืออะไรก็แล้วแต่มึงได้เห็นหมดแล้วมึงจะออกก็แล้วแต่แต่ฝนเนี่ยลงยันสิ้นปี คุณจะได้เห็นฝนตลอดเวลาที่ฝนสวยใส่ใส่อะไรเซ็กซี่เนี่ยฝนก็จะโพสต์ลงในกลุ่ม แล้วมันก็จะมีไอ้พวกจังไรจังไรคนที่คือแบบว่าเอารูปไปแล้วก็ไปแชร์ต่อ มันก็เลยเป็นที่มาของการคาดลายน้ำ เพราะอะไรรู้ไหม เวลามึงเอาไปแชร์ต่อเนี่ย กรุณากูกราบล่ะ กูกราบเลยนะ แชร์ต่อเนี่ย การแชร์ต่อ กูรู้สึกว่าคือมันมันเป็นอะไรที่มันคุมคุมคนไม่ได้ ไหนๆมันก็คุมไม่ได้แล้ว กูคาดลายน้ำสักขนาดนั้น มึงช่วยโชว์ลายน้ำกูด้วย เวลาที่มึงโพสต์ไปกลุ่มไหนนะ กูจะได้มีลูกค้าตามกลับมา คุณเข้าใจปะ เออ ไม่ใช่ว่าเห็นกับตัวแม่งเอาลายน้ำกูแบบ กูทำลายน้ำไว้แล้ว มึงก็จังไรเอาเอาช่องมึงคาดกลับอีก เข้าใจปะ อันนั้นฝนไม่อนุญาต เห็นแก่ตัว มึงเห็นแก่ตัวมาก ฝนก็เลยกูคาดแม่งเลย ซึบ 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 ดูสิ มึงจะไปโผล่เพจไหนอีก มึงจะจังไรพลาดอย่างนี้อย่างนี้ มึงก็มองไม่เห็นหุ่นกูแล้วล่ะ อย่างนั้นน่ะ นี่คือที่มาของการคาด เพราะฉะนั้นถ้าคุณ control ไม่ได้ อยากจะแชร์เหลือเกิน อย่างล้นหลาม เอา ไลน์ ไอ ดี ติดไปด้วย อย่างน้อยเวลาเขาเห็นเนี่ย มึงไปแชร์กลุ่มไหนเนี่ย มึงช่วยกูทำมาหากินนะ กูจะได้มีกำลังใจเวลาคน ช่วงไหนเนี่ย คนขอเข้ากลุ่มเยอะๆเนี่ย มีกำลังใจนะ แปลว่าแม่งต้องมีใครแชร์รูปออกจากกลุ่มแง่เลย มันถึงได้มาทักทักทักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เออ